ลุงพลร้องเพลง ครับ เฝ้าถนอมตอนเจ้ายังอยู่ ใครอาจไม่รู้แต่เรารู้ความจริงในใจเพลงความจริงในใจครับ ขอบคุณสัญญาณจากช่องไอกาอิ Channel ครับ ดวงฤทัยตัวน้อย ฉันเฝ้ารอคอยวันเธอกลับมา ว่าเป็นคนผิด โอ้ชีวิตอะไรหนักหนา ทั้งที่รักและคอยเมตตา ยังมีวายกล่าวหา ว่าเราย่ำยี จริงใน หายใจ บ่มีโอกาสได้ไปเบิ่งลุงพลอยู่หน้าเวทีครับแต่ว่า ก็ต้องขอขอบคุณช่องไอกาอิ Channel ครับ ได้ถ่ายทอดสัญญาณให้ เอฟ ซี ลุงพล ทุกท่านทุกคนได้เบิ่งลุงพลป้าแต๋นฮ้องเพลงครับ ลองซอยกันครับ เธอเอาไว้ยอดดวงฤทัยตัวน้อย ฉันเฝ้ารอคอยวันเธอกลับมา ถูกกล่าวหาว่าเป็นคนผิด โอ้ชีวิตอะไรหนักหนา ทั้งที่รักและคอยเมตตา ยังมีวายกล่าวหา ว่าเราย่ำยีจริงใจ ความจริงที่เกิดใจเรารู้ดี คนผิด โอ้ชีวิตอะไรหนักหนา ทั้งที่รักและคอยเมตตา ยังมีวายกล่าวหา ว่าเราย่ำยี จริง เรารู้ดี ขอบคุณสัญญาณจากช่องไอกาอิ Channel นะครับที่ทำให้ผมได้ส่งกำลังใจให้ คุณลุงพลอีกครั้งหนึ่งครับ มื้อนี้เพิ่นขึ้นเวทีเนาะ บ้าด เอฟ ซี แฟนคลับมาหลายแต่ ให้เงินเหรียญก็มีนี่ ทั้งห่านทั้งห่าน
โอ้โห ทั้งหมดทั้งกระเป๋าเลย
สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ยอู้ อู้พุ่นน่ะ อู้ย
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากครับ
ให้ผู้สาวหอมแก้มพร้อม
ขอบคุณทีมงานยาวๆนะครับผม
ขอบคุณหลายๆครับที่ติดตามนะครับ
เอาลุงพลได้กล่าวอะไรนิด สักนิดนะครับก่อนที่
ลุงพลนะครับ
วันนี้เราไปพักผ่อน
ชัยพล
ก็ วันนี้ลุงพลป้าแตนก็รู้สึกดีใจมากนะครับที่ชาวลุงพลเรา
นะลุงพลป้าแตนรู้สึกดีใจมากนะครับ
ยังให้กำลังใจลุงพลป้าแตนเสมอมานะครับ ก็
ครับผมกับ เอฟ ซี ด้วยครับนะส่งกำลังใจให้เพิ่นครับ
ลุงพลก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับคุ้มครองทุกท่านนะครับ
เพิ่นบอกว่าขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง
ขอให้มีความสุขทุกท่านนะครับ
ทุกท่านเขามีความสุขพะนะ
ขอให้ชีวิตครอบครัวมีแต่ความสุขความเจริญนะครับขอบคุณมากนะครับ
นะครับ ถึงแม้จะไม่ได้ดูหน้าเวทีเราดูหน้าจอของครับ
ขอบคุณครับลุงพลก็ขอให้ลุงพลไปพักผ่อนนะครับท่านใดที่จะยัง
ขอบคุณช่องไอกาอีนะครับ ขอบคุณครับ